วิธีถอนขนก็อย่าเฮ็ดจั่งซี้จักเทื่อเด้อครับ ส่ำกัดกับลาบปลาตองหมดแล้วเนี่ยโอ้ยเบิ่งอันนี้นะครับเด้อ นี่เจ้าเคยผัดกะเพราไก่บ่
ครับก็สรุปแล้วเราก็ได้ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ ทั้งเฮ็ดกินมื้อคืนทั้งได้ตอนเช้า ก็สิกลับบ้านแล้วครับ โอเค
ลงสตอรี่เด้อ
ถอนคนครับถอนคน นี่ครับหนูพุกเราครับก็คั่วสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มะกรูด
ส่วนผสม มะแข้ง ที่เขี่ยพ่วง
มะเขือพวงครับ บักแข้งบักแข้งบ้านเรา
มะแข้ง
อืมมะแข้ง งูกับบักลายในเครื่องหม้อเลย
มันไปเด็ดใบหยังมัน
อ้าวสุดยอด เชฟครับ วัน วันฮันซ่า
แล้วค่ะ มันสิฟื้นมันสิคืน ส่ำกัดกับลาบปลาตองหมดแล้วเนี่ยโอ้ยได้ขายแก่ๆเมื่อกี้ไฟ ใส่หลายก็บ่ดี ใส่น้อย ก็บ่หอม
มันเป็นสูตรลับสูตรลับมันบ่นี่
มันพอดีพอดี มันเป็นสูตรลับ
อืม
ของกุ๊กกระทะเหล็ก กุ๊กเรือเหล็กซั่นดอก
นี่ จั่งซี้แหล้วครับเคยไปอยู่ ชิป ไอ้เป็นเรือ
ชิป
เดินสมุทรนะครับ
ชิปกุ๊กชิปกุ๊กชิปกุ๊ก
อืม
ชิปแปลว่าเรือ กุ๊ก ก็คือพ่อครัวเนี่ยแหละคือการหุงหาอาหาร ตำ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 มันแหลกๆครับ
สำหรับซุมนี้เพิ่นก็ สิตำพอบุบๆนะครับ ใส่ทีหลัง ไอ้ บักแข้ง ลูกแวงลูกแวงเออลูกแวงภาษาใต้เนาะ
อ๋อลูกแหวงกันต่างหาก
อืม
ลูกแหวง
อันนี้ก็สิ
สมอเทศแชมเทศ
ก็สิ ตำพอบุบๆใส่ทีหลังนะครับอันนี้เครื่อง เครื่องอีหลีอยู่พี่อ่าตัวนี้คือสิ คั่วใส่กับเนื้อเลยครับคั่วหอมใส่กับเนื้อก่อน ตัวนี้
แล้ว นี่ก็ไปก่อน เดี๋ยวมามาหั่นผักกัน
มีผักอีก
ไอ้กันที่แซ่บอีหลีครับนี่นะครับบ่ได้อันโฆษณาให้เพิ่นดอกครับ
อืม
น้ำปลาแดกตาแม่บุญล้ำเจ้าเก่าเนี่ยครับ
เดี๋ยวก่อน
ขาดไม่ได้อีดีนี่ครับนี่
รสดี
ว้ายเบิดเมียงมันครับ
อืม ใส่จั่งใดก็รสดีก็
ใส่เออรสดีเก่า
ใส่น้อยใส่หลายก็รสดี
รากผักชี
เออรากผักชี
บักบวบมาแต่ใส่บุเดี๋ยวนี้ดิมกันครับบักบวบบ่ใส่ครับบักบวบมันแก่หมดครับ ปกติก็ใส่ก็ได้ครับอ่อมนะ บ่ขมด้วยนี่
บ่ขม เนี่ยครับกลมกำลังนำ สุดยอดครับกลมกำลังนี่ ใส่อ่อมหนูนี่เว้ยเข้ากันบักคัก ว่าฝีมือเชฟเพิ่น
เรื่องเลือกเขาเฮ็ดจังซี่แหละครับ
มิ่นมิ่นมิ่น มิ่นวันซอยซ่า
มาครับอันนี้โมเมนต์ลีฮอน่านะครับ
<laughs> อิหยังเกาะ
ลีฮอน่า
<laughs>
ไป แคเมอรูนเนาะ I you you have
อืม
I want Rihanna
อืม
Oh what's master
อืม
มันบอกว่าหลาย เป็นแท่งเป็นแท่งมาเลย ชิปกุ๊ก
สิบ
ชิปกุ๊ก
อืมสิบกุกเพิ่น
กุ๊กเลือด
กุกเรือใหญ่นะครับลูกเรือส่งสินค้า เพิ่นสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> เอาเบิ่งกันเลยครับอ้า ว่าเพิ่นสิ แตกแตกต่างกันแบบใด
เอาเอางี้มาไปกินหมดนะ
นี่ครับ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่งละ
ย้อนน้ำมันนะครับน้ำมันบักกอกจากนอตนิวซีแลนด์
โอ้ มาปานนั้นบ่
ตอนนี้เดี๋ยวจะเฝ้าใส่ครับใส่อันนี้ก่อนเริ่ม
เอาใส่เครื่อง ผัดเครื่องกันบ่
ผัดเครื่องก่อนนะฮะ เอาให้มันไม่ไหม้นิดนึง เอา นี
อ๋อหอมๆเลยครับ
่ นี่ก็ห่อเด้อ นี่เจ้าเห็ดเคยผัดกะเพราไก่บ่นี่แหละก็ผัดเครื่องให้มันหอมก่อน รอสักแป๊บหนึ่งมึงหนูหน่อยตัวหนึ่งนะครับนี่
หนูหน่อย
มันใส่ หนูลงไป
<laughs> เดี๋ยวลงไป ก็ประมาณโดนเลยครับนี่
เอาให้สุกให้หอมใหม่ๆอีกจังหน่อยนึง แหละ
เข้าเครื่องกันเนาะ ประมาณนั้น
ปลาแหมหอมให้สุกให้เบิดกินกินข้าวพุ่น ขัวมันสุกคักๆพาน้ำลงไปพักลงแล้วเลย
บ่ต้องปรุงเครื่อง
ปรุงครับปรุงจังหน่อยก็ปรุง
<laughs> เออ
อ่า ผักแข้งนี้เอาพ่อแตกแตกป๊อปป๊อปป๊อปป๊อกับผักหอมแดงนะ เอาพ่อมันแตกแตก อย่าไปตำให้มันแหลก
ตำพอบ่บุบเออ
เออพอบุบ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 เอา
เออ
ต้องอยู่กับทานขี้ทานนี่แหละ
ต้องใส่เตาถ่านบ่
เราทานจีหอมกว่า
อืม
อาหารป่านี่ทุกอย่างเลย บ่ว่าสร้างเสือไดโนเสาร์นี่ ก้อยมาเบิดแล้วเลย <laughs> อ้อมมา
สุดยอดอยู่กับถ่านนี่บ่
อยู่กับทานนี่แหละ
อ๋อเตาแก๊สเตาแก๊สก็บ่คัก
ทาน อันต้องสั่งจากเมืองลาวเลยครับ
อือคักเด้
ครับจากภูเขากล้วยมันสิหอมขึ้น
<laughs>
ภูงัว ภูเขากล้วย
เป็นจั่งใดใกล้ได้ยังเชฟ
ย่างครับย่างย่างย่าง
ยังบ่
อันนี้มันหัวตะสิเริ่มสุก
คือทรงหิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อให้มันแห้งๆผลเด้อครับ
มัน มันทรงหอมเด่น
เอามันหอมๆเตี้ยดังผลทวนๆ
เตะแล้ว <laughs> เตะมาท้องตอนนี้
เตี้ยท้องเตี้ย
<laughs> เออ หิวบ่คัก
แห้งไม่มีขอบใหม่ผลมันก็สิหอม
เนาะ
อีหลี
แม่นเนาะ เป็นสูตรเฉพาะตัวเลยเนาะ
แม่น ของปานทุกอย่างเลยออมอิหยังกระซัง นี่น้ำมันเริ่มแห้งแล้วนี่เริ่มคั่วแล้วนี่คือการคั่วคั่วแล้วแล้วค่อยสิพาน้ำลงไป
อืม แล้ว
มักไว้มันได้ที่ปันเราโทษพุ่นละ
แล้วค่อยปรุงเครื่อง
แม่นครับ เอาเมื่อกี้เนี่ยเขาใส่รสดีเข้าไปแหมเครื่องเขาจักหน่อย
อะ อันนี้เราสิใส่ตอนใดนี่อันซุ่ม
นะครับ
ซุ่มซุ่ม
ตอนที่หลังตอนใส่พร้อมผักนะครับพาน้ำลงไปแล้วค่อยเอานี่นี่มันสิได้ที่แล้วนี่เห็นบ่มีใหม่ขึ้นมาแล้วนี่
อ๋อ อ๋อ
บัดนี้ตัวนี้มันสิลอกออกบัดนี่ตัวความหอมมันนี่ตัวเครื่องมันเด้นี่ซุมนี่ มันสิหอม ดมเบิ่งก็ได้ครับนี่โอ้
นี่เป็นสูตร
ได้กินบ่ครับได้กินบ่ครับ
เป็นสูตรเฉพาะตัวครับ
ครับนี่มันแห้ง เอามันแห้งมัน ห้อยมีห้อยใหม่นิดนึง เนี่ยครับกำลังสิได้ที่แล้วล่ะ อีกหน่อยนึงแหละก็พาได้เลยครับบัดนี้ นี่คือว่าเขาก็ว่าเออเอาโอเคแล้วเด้อย่ามันใหม่ได้ได้ นี่มันหอมแล้วนี่เห็นบ่ หอมแล้วละ จวด
อื้อฮือ
บาดเห็นล่ออันนี้
นี่ ซุมบักแข้ง บักแข้งบักไอ้นั่นที่เราตำไว้เนาะ
อ่า เนี่ยบุบไป
เออที่บุบไว้
อ่า บัดนี้นี่ก็
นี่ลงไปเลยครับ
นี่ก็เดี๋ยวคนไว้กันให้มันเดือดแล้วเราบนเฮาสิเอาผักซุปนี่ลงใส่ก็คือกินได้เลยครับบัดนี้นี่
เออ เออผักลง
ไปครับมักรสดีหลายๆก็ใส่รสดีมักผงชูรส
นะครับน้ำก็สีเหลืองโอ้
เอา
หอมครับกิน
บ่ได้ใส่พริกแกงเด้อเด้อ
กินหอมไหมเออนี่เป็นไอ้ บ่แม่นพริกแกงนะเป็นไอ้นั่นเครื่องเราทำตำธรรมดาครับ
พริกสด
พริกสดไอ้
แต่ว่าเอาความเหลืองของมันกันที่มันเผาใหม่เมื่อกี้นี่ละที่ว่าอันน้ำมันเหลืองที่ว่าเห็นขอบขอบมันเหลืองเมื่อกี้นี่ละ
อ่าอ่า
นี่ละตัวนั้นละตัวหัวมัน
ได้ ได้ได้มาจากนั้น
เอออาหารปลา มันต้องมีน้ำอันนี้เบิ่งน้ำมันก็สิข้นเห็นบ่นี่เห็นบ่
ความเข้มข้นอยู่ตรงจุดที่เราคั่วเนาะ
ขัวที่ขัวเครื่องขัวหยังนี่แหละ
อืม เอออันที่คั่ว
ใบบักกูดหน่อยๆลงไปใส่ที่หลังใบบักกูดไอ้น้ำปลาแดกจักหน่อยนึง ตวงใส่กันเลยนะครับเด้อซ้ำนี้เพราะว่า เกลือก็ใส่ ไอ้อันผงชูรสก็ใส่กับอันรสดีที่มันผสมกันเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวมันคันมันเข้มมันสิบ่อันนั้น ใส่ไปจักสองฝา ใส่หลาย ก็แซ่บหลายคือกันล่ะน้ำปลาแดก
ไอ้ อันนี้ เป็นน้ำปลาแดกต้มเนาะ
มันเป็นน้ำปลาแดกต้มสำเร็จแล้วล่ะครับ
ผักบัด
บัดที่นี้
ผักมัน
นี่ผักที่เราแช่ไว้นี่ล้างดีๆ
อืม สูตรเชฟเพิ่นเนาะ
คือ คันเราบ่สะเล็ดน้ำนี่คือว่าบ่น้ำท่วมหม้อคือกันครับ ค่อยใส่ไป มันสิแล้วแล้วครับมันแล้วแล้วล่ะ คือมันสุกแล้วก็ปรุงกินเลย คิดว่าแซ่บแล้วล่ะนี่บ่ต้องปรุงเลยนี่ แต่ว่าความเผ็ดนี่จักสิเผ็ดบ่เผ็ดบักพริกมันเผ็ดบ่เผ็ดบักเผ็ด
อ่ะโอเคครับใส่ผักไป เต็มหม้อครับ <laughs> ตอนนี้
เดี๋ยวมันก็สิลงมาเดี๋ยวมันเบิ่งถ้าเบิ่งหน้าตามัน ตอนตักไปใส่ถ้วยกับตอนซดเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้ ให้พรานนกเพิ่นซดลองชิมมึงดู
อืม แล้วสิเป็นจั่งใด
อ่า
แกมักซิม
เพิ่นมักชิมเด้อเพิ่นมักเฮ็ดอยู่
อืม <laughs>
นี่เห็นบ่ครับ เราใส่ผักหลายก็ได้ผักหลาย
น่ะเรียบร้อย
ถ้าให้ผัก เปื่อยน้อยหนึ่งก็เอาเลยนะครับอย่าให้ผักเปื่อยคักมันสิบ่แซ่บ
อันนี้ เลี้ยงคนได้หลายเติบเดะเนาะ
โอ้ยเบิดเท่านั้นแหละครับนี่
<laughs>
เดี๋ยวครับ
อะเสร็จสรรพแล้วครับ ออมเรา
ครับนี่ครับเป็นตอนจังซี่ครับออม
ออม <laughs> อันนี้ อันนี้ต้มไก่นี่ <laughs> ออมออมหนูมาเสริม เอ๊ะอันนี้คือหยังคือแข้งนั่นมัน
แก้ว
นี่ครับอ่า
โอ้นกมันกินอิ่มแล้วได้
ข้าวซอยเรา
ยิ้มเส
อ่ะมากินกันเลยครับ
อิ่มเลยอ่ะ แค่พักท้องนี่คือ
ซิมหนูยีริตเป็นไง
แซ่บ
อืมมา
อืม บ่ขมแล้ว
ที
เนี่ย
กระแตก็ เป็นไง
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
สมที่หามาอยู่บ่
ผมครับผมผม
บืนอยู่เบิดขึ้น
ล้างมือลูกเบิดก๊อกล้างมือ
แซ่บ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 
ล้างง่าย
เออเออ ครับกะ ใช่ละ มาครับกินข้าวกันเด้อบาด เนี่ย หอมๆแซ่บๆเลยครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ